สวัสดีจ้าพี่น้องก็กลับมาพ้อกับแอดมินอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะเนาะในช่วงบ่ายแอดมินก็ได้ไปหาแนวทางใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนเอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกรอบหนึ่งเนาะจ้าซึ่งชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่แนวทางกระดานใบดำเลขลับเฉพาะกองสลากเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็ฝากมาเบิ่งฝากมาจดเอาไปเด้อพี่น้องเด้อเอาไปหาซื้อ lottery กันเนาะจ้า เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเฮากะไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่กันก่อนเลยซึ่งงวดที่ผ่านมาสิบหกมีนาคมเพิ่นก็ให้เข้าเลขท้ายสองตัวบนเนาะพี่น้องนั่นก็คือ เจ็ดหกหกเจ็ดเด้อจ้าแนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้า เฮากะมาเบิ่งต่อกันที่ งวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนกันต่อเลยซึ่งอาจารย์โกยบ้านไร่เพิ่นก็ได้ให้แนวทางมาแล้วแนวทางสองตัวบนเพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลัก สามกับหลักเก้าเด้อพี่น้อง หลักชุดสองตัวบนก็มีหนึ่งเก้าสองเก้า สามเก้าห้าเก้า สามสองสามห้าสามหก แล้วก็สามเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือ สองเก้าสามเก้าสามสองแล้วก็สามเจ็ดเด้อพี่น้องเน้นสองตัวบนนะจ๊ะต่อด้วยแนวทางสามตัวบนศูนย์สองเก้าศูนย์สามเก้าแล้วก็ศูนย์สามสองเด้อพี่น้องเด้อต่อด้วยแนวทางสองตัวล่าง เพิ่นก็ให้ตัวเด่นที่หลักห้ากับหลักหกหลักห้าก็มีห้าสองห้าสามห้าสี่แล้วก็ห้าเก้า หลักหกก็มีหกสองหกสามหกสี่แล้วก็หกเก้าเด้อพี่น้องตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็คือห้าสองห้าเก้าหกสองแล้วก็หกเก้าเด้อจ้าเน้นให้สองตัวล่างเนาะจ้าห้าสองห้าเก้าหกสองแล้วก็หกเก้าเด้อพี่น้องเด้อแนวทางรัฐบาลไทยอาจารย์โกยบ้านไร่เน้นบนที่หลักสามกับหลักเก้าซึ่งก็มีสองเก้าสามเก้าสามสองแล้วก็สามเจ็ดมักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นมาให้แล้วเนาะจ้ะวงกลมแดงๆมักตัวใดก็จัดไปโลดเด้อพี่น้องบ่ต้องรอช้าเพิ่นให้เข้ามาแล้วเนาะจ้ะก็ตามกันต่อเนาะจ้ะ ไปเบิ่งชุดต่อไปกันเลยจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของเลขกระดานดำเนาะพี่น้อง แนวทางเลขกระดานดำงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนเด่นบนก็คือห้าหกเนาะจ้ะคู่โตดห้าหกเด้อพี่น้องต่อด้วยสองตัวล่างตรงๆเจ็ดหนึ่งต่อด้วยแนวทางชุดสามตัวเจ็ดห้าหกเจ็ดห้าเก้าต่อด้วยแนวทางสองตัวบนห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็ห้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อโตอัดนัดโตอัดหนักๆตัวชี้ขาดก็คือเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อจ้าอย่าพลาดกันเด้อจ้าเพิ่นเน้นมาให้แล้วเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดมักก็ไปหา lottery กันเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อแนวทางเลขเด็ดใบดำเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งต่อกันที่แนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งเมษายนงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลักเจ็ดชุดสามตัวบนก็คือสองหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าต่อด้วยตัวอัดสองตัวบนเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดห้าแล้วก็สองหนึ่งเด้อพี่น้องอัดเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเด้อจ้าต่อด้วยสองตัวล่างเพิ่นก็ให้ตัวเด่นล่างที่หลักห้าตัวอัดก็มีห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าต่อด้วยตัวกันห้าเจ็ดเจ็ดห้าเด้อพี่น้องซึ่งแนวทางนี้เพิ่นก็ให้ชนกันกับแอดมินแม่น้ำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะจ้ะต้องไปหา lottery กันเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อซื้อใต้ดินก็คือสิบ่ได้เพราะว่าอันแน่นอนจ้ะต้องหา lottery เท่านั้นถึงสิได้เนาะจ้ะก็บ่ต้องซื้อหลายซื้อตามกำลังทรัพย์ของเจ้าของเด้อพี่น้องอย่าซื้อเกินดวงเด้อจ้ะซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อเฮาจังสิหมานเนาะจ้า ไปเบิ่งชุดต่อไปกันจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางเลขลับเฉพาะกองฉลากเนาะจ้ะแนวทางรัฐบาลไทยหนึ่งเมษายนซึ่งก็คือตัวเลขสามสี่ สามหก ห้าศูนย์ ห้าสอง เก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปดเด้อพี่น้องเลขลับเฉพาะกองฉลากซึ่งก็มีห้าศูนย์ศูนย์ห้าคือกันเนาะจ้ะชนกันกับแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้ะเลขลับเฉพาะกองฉลากก็แคปไว้เบิ่งจดเอาไว้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อว่าตัวเทียบเคียงเอาไว้เทียบเคียงตัวเลขว่าอันใดให้คือกันบ่คือกันเนาะจ้ะเฮาก็จัดตามนั้นเด้อจ้ะพี่น้อง แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะจ้าทางซองบอสนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดแล้วก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่พี่น้องจะได้รับชมคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้าแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดนำเนาะค่ะเนาะด้วยการกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อแอดมินก็จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อพี่น้องแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีร่ำรวยมั่นหมานกันทุกคนเด้อจ้าแอดมินก็ขอโตลาไปส่ำนี้ก่อนแล้วกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า